แสงตอนเช้ามีอะไรกินอ่ะ
ของป้าค่ะ
อ๋อไม่เอากินอะไรติดต่อกัน2 วัน
แซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิชเก็บไว้กินตอนบ่ายประชุมเก็บไว้กินตอนบ่าย โจ๊กหมู
โจ๊กค่ะ
มัน อาทิตย์นี้กิน3 ครั้งแล้วเนี่ยโจ๊กอ่ะ มาได้คิดไม่ออกแล้วทำโจ๊กหมูอย่างเดียวนะเนี่ย เอา แล้วเรากินอะไรอันนั้นน่ะ
ปาท่องโก๋ค่ะ
ไม่ใช่ขวดนั้น
อูหลงลาเต้ค่ะ
ซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมา2 ขวดจากเซเว่นหน้าบ้าน
ว่ามาชิมดูคนนึงดิ
เอาไปเฉย
นมเข้มข้นชาก็ หอมดีอย่างนี้ก็กินแทนกาแฟมื้อเช้าก็ได้นี่นะเอาปลาท่องโกมาด้วยอันนี้ไม่เอาละ
เอา
กินกับปลาท่องโกเข้ากันเลยจะให้กินเลยซ้ำๆเรากินอันนี้ไป เรากินโจ๊กนั่นแหละเอาแบ่งปลาท่องโกให้ตัวหนึ่งเอา โอเคไปกินแค่นี้แหละ ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าอยากจะโดนอะไรใหม่ๆอูหลงลาเต้น้ำชาผสมนมเข้มข้นหอมกินแทนอาหารเช้าก็ได้นะครับ
อร่อยไหมคะ
เข้มข้นดี หอม
ผมกินแทนกาแฟทุกเช้าเลยแก้ง่วง
<laughs> ง่วงกลางคืนไม่ได้นอนได้ไง
ดูละครดึก